สวัสดีสวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องต้นแคร์ เจ วัน นะครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านชาบูครับวันนี้ พาแอดมินเพิ่นมากินข้าวนอกบ้านครับวันแรกครับ โดนแล้วครับวันนี้มากินข้าวครับเนี่ย มาดูกันครับได้อะไรกินครับผม
ชูบะ
แซ่บปะ
ยังไม่ได้กินเลย
<laughs> นี่พี่น้อง เรามากินชาบูครับพี่น้องว่า ร้านนี้คือสูตรน้ำจิ้ม น้ำจิ้มรสเด็ดครับพี่น้อง อ่าครับ กุ้งตัวใหญ่ๆ นี่ ดูเนื้อ เนื้อเน้นๆครับเนื้อนี่เบิ่ง กินที่เบิดบูพี่น้องเบิ่ง จะกินเหลือวะครับ อันนี้ก็เหลือ นี่ ดูดู เอา แกะให้กินหน่อย แกะให้กินหน่อย
กินแล้ว
ฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาชิมก่อนนะพี่น้องเอามาชิมมันก่อน เอ นี่ ร้านนี้สูตรน้ำจิ้มรสเด็ดครับพี่น้องนี่ น้ำจิ้มนี้อร่อยมากนี่ครับพี่น้อง โอ้โห สด สดกรุบๆเลยพี่น้องมั้ง อ่ะ อืมเบ้ยแซ่บปะ อร่อยไหม ครับ อะไรเนี่ย
ตามด้วยผัก
กินคำใหญ่ๆไม่ได้แซ่บ
มันฮอน
ฮะ
ทำยังไงมันฮอน
พี่น้อง อันนี้อยู่สาขา สาขาไหนนะบึงหนองโคตรใช่ไหม ร้านชาบู ชาบูอย่างเกาะ
ชัน
ซันซันชาบูนะพี่น้องเนาะ ซันชาบูอยู่ที่บึงริมบึงหนองโคตรนะพี่น้อง ริมบึงหนองโคตรนะครับ นี่เป็นว่าได้กินเขานะ ถ้าไม่กินเขาครับเนี่ย แอดมินเราหิวเขา ฮะ อิ่มยังไง อิ่มยัง อิ่มอะไรเพิ่งกินเอง กินได้คำเดียวอิ่มแล้ว
ให้เองกิน
โอ้ดูดิ พี่น้องกำลังแสบๆเดี๋ยวเข้ามากินกันพี่น้องมาลุยเลย มาเลย พี่น้อง เป่าพี่น้องมันห่อนเป่ากัน อร่อยอร่อย เนื้อล้วนๆ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ บางๆนี่เขาเรียกเรียกว่าอะไร
สามชั้น
สามชั้นเหรอ สามชั้นล้วนๆพี่น้อง ว้าว เป่าก่อนเป่าก่อนก่อน
ไม่จ้า
เนื้อล้วนๆพี่น้องมั้ง เนื้อ สามชั้น มันห่อนเป่ากัน